นี่ 6 โมงแล้วจ้าเพื่อนๆ นะ น้ำก็ขึ้น หมอกก็ลง <laughs> โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ เช้าเนี่ยพี่น้องเห็นไหม แม่น้ำก็ขึ้น เพราะตกแรงมา 3 คืนแล้วใช่ไหม ตกแรงมา 3 คืนแล้วอะ ขึ้นขึ้นลงลงพี่น้อง ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นอีกละ ขึ้นเสร็จแล้วหมอกลงอีกพี่น้อง โอ้ย ก็เรียกว่าอากาศที่สุดยอดพี่น้อง สุดยอดไม่รู้ว่าอะไรไง หน้าฝนหน้าหนาว อากาศเย็นด้วยพี่น้อง นะ ตอนนี้ที่ป้าโมกถ่ายตรงนี้เห็นเป็นป้ายไหมพี่น้อง บ้านสบข่านะพี่น้อง อำเภอฝางนะจ้า อำเภอฝางจ้า รายงานนะจ้า รายงานเนาะ เหมือนเขาเรียกอะไร เหมยตกจ้าพี่น้อง เหมยตกหรือหมอกลงนะจ้าพี่น้อง หมอกลงแล้วก็น้ำขึ้นนะพี่น้อง สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดอากาศหรือสุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้องเนี่ยนะ โอ้ย ขึ้นเยอะอะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเยอะ ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงไงพี่น้อง รายงานแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ หมอกลงด้วย